สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Funko Code Pop นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวป๊อปแอนิเมชันนะครับ จากแอนิเมะเรื่องโปรดของผมนั่นก็คือเรื่อง Attack on Titan นะครับ และป๊อปตัวนี้ก็คือ Sasha Braus นะครับป๊อปหมายเลข 1448 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู detail ของป๊อป Sasha Braus กันเลยครับ และเนี่ยคือป๊อปซาชาบราวส์นะครับเท่มากๆเลยนะครับผมป๊อปตัวนี้เนี่ยก็มาจากตอนที่ซาชากับแก๊งเนี่ยเขาได้ไปช่วยเอเรนในมาเลนะครับในซีซั่น4นั่นเอง แล้วเธอก็ได้ headshot ทหารคนหนึ่งนะครับที่อยู่บนหลังพีคนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดู detail ของป๊อปซาชากันเลยครับ ซาชาจะผมยาวนะครับสีออกเป็นแบบสีแดงน้ำตาลนะฮะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมัดเป็นจุกนะครับอย่างนี้ ใส่ชุดของยูนิฟอร์มในซีซั่น4นะครับจะเป็นชุดที่ออกเป็นสีเทานะฮะ แล้วก็มีสายรัดสีขาวแบบทั้งตัวเลย ใส่กระโปรงสีน้ำตาลนะครับรองเท้าบูทสีเทานะครับผม แล้วก็ด้านข้างลำตัวเนี่ยก็จะมีเป็น ที่ใส่ดาบนะครับ ทั้งสองข้างเลย นี่ ในมือของซาชาเนี่ยเธอจะถือเป็นปืนยาวสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็อยู่ใน action ที่เหมือนกับกำลังจะง้างไกประมาณนี้ ป๊อปตัวนี้เนี่ยก็มีฐานมาด้วยนะครับเพราะว่าหัวน้องเนี่ยค่อนข้างใหญ่ทำให้แบบนั่งเฉยๆไม่ได้นะฮะต้องมีฐานไว้ช่วย ภาพรวมคือเท่มากๆนะครับผมป๊อปซาชาตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ 2 ที่ฟังโกะได้ปล่อยออกมานะครับซึ่งจะเป็นตัวธรรมดาแบบนี้แล้วก็จะเป็นอีกแบบที่เป็น metallic นะครับผมส่วนป๊อปซาชาเวอร์ชันแรกเนี่ยต้องขอบอกเลยว่าราคาขึ้นไปสูงมากๆนะครับซึ่งถ้าใครดู Attack on Titan เนี่ยก็จะรู้นะครับว่าสาเหตุที่ทำให้ราคาของน้องขึ้นสูงขนาดนั้นเนี่ยเป็นเพราะอะไรแล้วผมบอกเลยว่า สาเหตุนี้เนี่ย Impact กับเรื่อง Attack on Titan มากๆนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบตัวละครซาชาบราวส์หรือว่าชอบตัวละครอื่นๆจากเรื่อง Attack on Titan เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ